ในช่วงฤดูหนาวนะครับ พืชผักที่เราปลูกนะครับ ผมส่วนมากก็จะเจริญเติบโตงอกงามดีนะครับ ปลอดจากโรคแล้วก็แมลงเข้ามารบกวน ไม่ต้องใช้สมุนไพรหรือว่ายาฆ่าแมลงนะครับ ในการ ป้องกันและก็กำจัดนะครับ ผม อาจจะเมื่อนำไปจำหน่ายนะครับ ราคาค่อนข้างที่จะตกต่ำนะครับ เพราะว่า มีคนปลูกกันเยอะนะครับ พี่น้องหลายๆบ้านก็ปลูกรับประทานเองภายในครัวเรือนอย่างนี้ครับ ก็เลยไม่มีคนซื้อครับผม ถ้าจะถามว่าอะไรที่มีราคาแพงในฤดูหนาวผมก็ต้องตอบว่านี่เลยครับผม ผักที่อยู่ในน้ำนะครับ ผมเช่นผักกระเฉดผักบุ้งนะครับ เพราะว่าในฤดูหนาวนะครับ เขาค่อนข้างที่จะ ไม่มียอดให้เราได้เก็บขายนะครับ ผม เพราะฉะนั้นใครที่สามารถที่จะปลูก ผักเหล่านี้นะครับ ผมในช่วงฤดูหนาวนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ทำเงินได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ผม ดังนั้นนะครับ ผมก็จะลองทำดูสักแปลงนึงนะครับ พี่น้อง เอาปลูกผักบุ้งในช่วงฤดูหนาวนะครับ ผักบุ้งแก้วนะครับ พี่น้อง ครับ ซึ่งจะได้ผลอย่างไรก็ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ ผม